ครับพี่น้องเรามาเจอกันนะครับหน่อยที่สามสิบ การคำนวณอีกแล้วนะครับผมเลขก็ไปตามการการคำนวณนะครับ ถึงเวลาวิ่งก็วิ่งนะครับผม หน่วยที่สามสิบ หกสาม วันนี้เจาะบนเจาะล่าง เจาะบนล่าง พิเศษ ปกติ วี ไอ พี แล้วนอย สี่ ดี ครับ วันนี้จะมี ตัวเด่นๆคือ เด่นศูนย์ รองเก้า ผมเอาหมวดศูนย์ก่อนแล้วกัน หมวดศูนย์มีอะไรมั่ง ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า หมวดเก้าก็มีเก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าเจ็ด แล้วก็เก้าเก้านะครับผม ดูครับพี่น้อง ตัวเด่นตัวรองดูนะครับ ผมจะมัดรวมไว้สี่นอย นี่ครับพี่น้อง ตัวเลขทุกตัวต้องพิจารณาก่อนนะครับ ต้องใช้สติก่อนสตาร์ท อย่าประมาทนะครับเลขไม่สวยแต่มันมา ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้หน่อยนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เป็นคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ